ไปเล่นฟิตเนสนะครับตอนแรก
ผลไม้กับลูก อุตส่าห์ไปไปเปลี่ยนเอากล่องเล็กมาเดิมมันกล่องใหญ่กว่านี้นะ
ก็ ดูรถต่อค่ะ
รถสวยค่ะ เขาหาวิธีก่อน
จริงเอามาหมดเลยก็ได้ครับแต่ค่อยๆทำไป
ใส่ในกระเป๋าไป
ไม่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 ใส่ใส่ไปเลยใส่ไปเลยผมว่า
เอาไปได้
เอาไปได้เอาไปได้ใส่หมดเลยใส่หมดเลยเดี๋ยวรู้แล้ว
รู้แล้ว ต้องจะจะมัดไหมต้องมัดไหม เออสองถุง
ได้ยินไหม นี่คือความปลอดภัยอีกอย่างหนึงนะฮะ เวลาใครโทรมาผมก็จะกดรับตรงนี้แล้วก็คุยเลยนะฮะ อาจจะไม่ต้องจอดรับโทรศัพท์
เร็วตรงนี้ได้ไม่ใช่หรอพี่ตีก็ห้อยตรงนี้นะ
ไม่ได้มันติดกระจกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เดี๋ยวกระจกเบี้ยว
ไม่เบี้ยว โอ้ กระจกอันเล็กมากเลยสองเห็น
ถนัดไหมเนี่ยริวมันจะหนักไหม
เดี๋ยว ต้องไปใช้เบรกข้างนี้นะอย่าใช้เบรกข้างนี้
เห็นหน้าหนูไหม
แล้วนะ
ขับรถดีๆค่ะ
ได้ยินแล้วนะตอนนี้
ได้ยินไหม
ลองด่าริวดิ
ได้ยินไหมริวอ๋อริวที่ไม่หล่อไม่หล่อใช่ไหม
ไม่หล่อไม่หล่อ
หน้าตาหน้าตาไม่หล่อ
ได้ยินไหม
ได้ยินป่ะ
เริ่มค่ะ เออริวมันไม่ชมหนูหรอก เนี่ย